Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมตามคำขอครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะขอมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ 212 Men นะครับ from Carolina Herrera นะ ขวดที่เป็นสีเงินตัวนี้นะครับ เป็นตัว original เลยนะครับ ก็ออกวางจำหน่ายครั้งแรกเนี่ยในปี 1999 ในรูปแบบของ Eau de Toilette มีทั้งหมด 100 ml นะครับ ก็เป็นอะไรที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเรียกว่ายังไง คือมันอาจจะเป็นต้นแบบของ 212 ของหลาย ๆ กลิ่นเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นสไตล์นี้เนาะ ตัวนี้นะครับมี perfumer นะครับ เป็นคุณอัลเบโตโมลินยานะครับ คุณแอนกอตลิฟและคุณเรซันโดมาเตลนะครับ ก็จะเป็น 3 ท่านนะครับ ก็มีคอนเซปต์เป็น Woody Floral Musk for Men นะ ในตัวเนื้อกลิ่นนะครับ ก็จะมี top note เป็น green note นะครับ แล้วก็ grapefruit นะครับ spice หรือว่าเครื่องเทศรวม ๆ กันนะฮะ เบอร์กามอตนะครับ ลาเวนเดอร์ และ petitgrain หรือว่าพวกตระกูลใบของ citrus อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ middle note นะครับเป็น ginger นะครับ violet นะครับ แล้วก็ gardenia แล้วก็ sage ครับ ส่วน base note เนี่ยจะเป็น musk นะครับ sandalwood นะครับ incense หรือว่ากำยานนะครับ vetiver นะครับหญ้าแฝกนั่นเองนะครับ guaiac wood และ labdanum ครับ กลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้แบ่งขายมาเป็น 2 ml แบบนี้นะครับ ก็เปิดเนี่ยออกมาจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสะอาดเลย แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นิดๆนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะ ตามมาด้วยกลิ่นเขียวเบาๆ แล้วก็กลิ่นมะกรูดที่ค่อนข้างใสๆเลยทีเดียวนะฮะ ตามมาด้วย petitgrain ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ คือจะบอกว่ากลิ่นนี้ทำให้ผมนึกถึง Silver Mountain Water นะ คือเหมือนมากๆนะครับตรงนี้นะ เปิดออกมาด้วยกลิ่น petitgrain ซึ่งออกแนวเป็นกลิ่นที่แบบคล้ายๆ ชาเขียวของตัว Silver Mountain Water เหมือนกันนะ แล้วก็จะแอบมีความแบบ มีความเหมือนกับกลิ่นของ Silver Mountain Water อะคือเป็นกลิ่นแนวแบบออกจะแนวเหมือนกลิ่นหมึกปากกานิดๆอ่ะแบบนั้นนะครับ จะมีนิดนึงนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตามมาด้วย ลาเวนเดอร์ขิงนะครับ แล้วก็ไม้ซึ่งจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยหนักนะ เป็นไม้ลักษณะไม้เนื้ออ่อนที่มีความขาวเบาๆอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นควันๆเล็กๆนะ แล้วก็ตามมาด้วย sage นะครับ พอทิ้งไปสักพักเนี่ยความหวานจะเริ่มหวานขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะมีกลิ่นเขียวๆซึ่งผมว่ากลิ่นนี้คล้าย Silver Mountain Water มากกว่าตัว Sillage อีกอะ คือจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวใสๆเขียวๆนะครับ จางๆ แล้วก็จะมีความแบบเป็นลักษณะเหมือนไอของความเย็นนะครับ นิดนึงนะ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบว่ามีอะไรที่เป็นลักษณะของใบเหมือนใบไม้เขียวๆนิดๆนะครับ แล้วตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะของกลิ่นของไม้ที่ดูสะอาดสะอาดเลย มีความแอบซ่าเบาๆของตัวขิงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ซ่าจนออกเป็นขิงหวานนะครับ ตัวนี้มันจะออกเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับเป็นไอเย็นๆซ่าๆนะครับ feeling ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผ่อนคลายสบายนะ เป็นกลิ่นที่ดูไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ แล้วก็มีความเป็นกันเองด้วยนะฮะ กลิ่นตรงข้อพับนะครับ เป็นกลิ่นที่ออก petitgrain ค่อนข้างชัดเจน คือออกเป็นเขียวใบไม้เลยนะ แล้วก็ อยู่ไม่ค่อยนานนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็หายไปแล้วแต่ถามว่าโอเคไหมฉีดได้ไหมก็ฉีดได้นะครับ ตัวนี้กลิ่นเขียวๆตรงข้อพับจะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ กลิ่นบนเสื้อผ้าเนี่ยจะออกเขียวอมหวานเล็กๆนะครับ คือเป็นกลิ่นของตัวใบไม้อะชัดเจนเลยนะครับ แล้วตามมาด้วยกลิ่นที่ออกแนวอมหวานเบาๆนะสำหรับตัวกลิ่นนะครับ กลิ่นนะครับ บางขณะจะมีความรู้สึกว่ามีลาเวนเดอร์โชยๆนิดนึงนะแล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะของดอกไม้ อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งดูแป้งๆนะครับ ออกมานะครับ มีความ เหมือน Silver Mountain Water ประมาณ 50%แล้วก็อีกประมาณ 50%จะคล้ายๆกับ Millesime Imperial คือมันจะออกแนวเหมือนกลิ่นที่แอบมีความเบอร์กามอตนิดนึงอ่ะแล้วก็จะแอบมีความแบบเขียวนิดนึงแบบคล้ายๆเปลือกของเบอร์รี่คล้ายๆกับตัว Millesime Imperial นิดนึงนะแต่ว่าผมว่ากลิ่นคล้ายกับ Silver Mountain Water มากกว่านะสำหรับตัวนี้นะดูคล้ายจริงๆคล้ายกว่า Silhouette อีกคือ Silhouette เนี่ยว่าเหมือนแล้วนะครับแต่ว่า Silhouette เนี่ยจะเหมือนประมาณ 60% แต่ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมือนมากๆเลยทีเดียวคือเทียบกันเนี่ย ถือว่าเหมือนเลยอะแต่ว่า Silver Mountain Water เนี่ยกลิ่นที่เป็นชาเขียวเขาจะค่อนข้างชัดเจนกว่า แล้วก็กลิ่นที่ผิวนะมันจะออกเป็นความวัตถุนิยมนิดนึงคล้ายๆวัตถุบางๆนิดนึงอะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นอะไรที่ลักษณะเป็นคล้ายๆไม้แห้งมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นกลิ่นในธีมเดียวกันละกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ Silver Mountain Water แล้วมีความรู้สึกว่าอยากได้น้ำหอมที่ราคาย่อมเยาวกว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่โอเคเลยพอๆกับตัว Club de Nuit Silhouette เลยนะครับสำหรับตัวนี้กลิ่นนะครับผ่านไปสัก1ชั่วโมงแล้วนะครับกลิ่นเสื้อผ้าจะค่อนข้างชัดเจนขึ้นคือจะออกหวานชัดเจนขึ้นแล้วก็จะมีความเป็นใบไม้นะครับมีลาเวนเดอร์ที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลิ่นเสื้อผ้าเนี่ยจะชัดอยู่ประมาณชั่วโมงที่3ที่4จะค่อนข้างชัดนะในขณะเดียวกันกับที่กลิ่นที่อยู่บนผิวเนี่ยจะค่อนข้างเบาบางไปแล้วนะครับตรงนี้นะคะแนนของ scent นะครับเป็น night scent ที่มีความสะอาดสบาย แต่ว่าก็ยังมีความธรรมดาอยู่นะคือกลิ่นจะคล้ายๆกับ Silver Mountain Water ที่มีมิติซึ่งน้อยกว่านะแล้วก็จะเป็นอะไรที่เป็นกลิ่นที่สุภาพไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับแต่ว่าเรื่องของความคมเนี่ยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างจะมีความคลุมเครือในกลิ่นพอสมควรเลยนะฮะคือเป็นกลิ่นที่เปิดดีนะครับแต่ว่าไปสักระยะหนึ่งจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เหมือนกับแป้งเย็นๆนะครับเป็นไม้แห้งๆอะไรประมาณนี้นะดังนั้นนะครับคะแนนของ scent ผมให้อยู่ที่4คะแนนครับเป็นกลิ่นที่ดีเลยทีเดียวนะ Versatility นะครับตรงนี้นี่เหมาะกับงานออฟฟิศนะมากๆมีความสุภาพมีความชิลแล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมาะกับการพักผ่อนครับเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ไปสปอร์ตเข้ายิมได้อะไรประมาณนี้นะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเปิดโอเคเลยทีเดียวแล้วก็เดทพอได้ด้วยคือกลิ่นมันจะมีความหวานแวบๆนะ ซึ่งดูมีเสน่ห์นะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในประมาณชั่วโมงที่1นะตรงนี้นะเดทก็เป็นอะไรที่แนะนำว่าเป็นเดทแบบเบาๆแล้วกันเนาะคือไม่ได้เน้นความเซ็กซี่อะไรมากเนาะ กลิ่นโดยส่วนรวมที่คล้ายๆกับSilver Mountain Water สามารถทำให้แอบเนียนเป็น Creed ได้พอสมควรแต่ว่างานที่หรูมากๆมันก็ดูสมถะเกินไปหรือบางคนที่ชอบกลิ่นแนว Creed อาจจะรู้สึกว่ากลิ่นนี้ดูหรูก็ได้นะฮะคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ดูเหมือนกับเป็นกลิ่นของสุภาพชนนะครับ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวแต่ผมให้อยู่ที่ 4 ดาวนะครับเนื่องจากว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ใช้งานแบบเจาะจงแบบว่าต้องการเสริมบุคลิกในเรื่องของความเซ็กซี่หรือว่าความมีเสน่ห์หรือว่าใช้เพื่อเฉพาะเจาะจงไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าตัวกลิ่นมีความเบาบางค่อนข้างเยอะนะครับคือเบาบางกว่า Creed นะตัวนี้นะพูดถึงลักษณะการกระจายกลิ่นของเขาเนี่ยคือถ้าดมแบบนี้จะรู้สึกได้เลยว่ามันจะกลิ่นเขียวๆเบาๆนิดนึงคือประมาณเนี่ย1ฟุตตรงนี้นะครับดมตรงเนี้ย มันจะรู้สึกว่ามีกลิ่นชาเขียวเบาๆแต่ว่ามันจะมีแบบว่า ไม่ใช่ชาเขียวสิมันจะคล้ายๆชาเขียวเบาๆแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบ แอบมีความเย็นๆน่ะนั่นแหละแค่นั้นนะครับแล้วก็หวานก็ค่อนข้างน้อยอ่ะคือต้องดมประมาณเนี้ยถึงจะรู้สึกถึงความหวานของเขานะครับดังนั้น versatility จึงให้อยู่ที่ 4 ดาวนะครับประโยชน์การใช้งานนะส่วน performance เนี่ยจะบอกว่ากระจายตัวประมาณ 1 ฟุตนะครับแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงจะหดลงมาเหลือประมาณ 1-2 ฝ่ามือแล้วก็จะกระจายตัวเบาๆนะกลิ่นเนี่ยคมชัดอยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับดังนั้นเนี่ยผมให้คะแนน performance อยู่ที่ 3.5 คะแนนครับคือเป็นอะไรที่ดีกลางๆค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะตัวนี้คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเบาบาง มากๆเลยทีเดียวถ้าเทียบกับหลายๆตัวซึ่งเป็นกลิ่นแนวเดียวกันนะตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างบางครับแล้วก็พอผ่านไปสักชั่วโมงที่3เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดูเป็นไม้แห้งๆเย็นๆเหมือนแป้งเย็นๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ยังติดผิวค่อนข้างนานอยู่ดังนั้น performance ให้อยู่ 3.5 ครับแต่ว่า long lasting หรือว่า longevity ตรงนี้นะให้อยู่ที่ 4 ดาวครับเนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ย มีการกระจายตัวดีนะครับ work ประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งดูน้อยนะซึ่งตอนแรกผมให้อยู่ที่ 3.5 แต่พอผ่านไปสักประมาณชั่วโมงที่ 5 ที่ 6 นะครับกลิ่นก็ยังคงติดอยู่แต่ว่าติดอยู่ในลักษณะของไม้ซึ่งค่อนข้างจะเป็นไม้แล้วก็ดอกไม้ขาวแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเบาๆนะครับมีไอเย็นๆนะแต่ว่าติดผิวค่อนข้างนานคือติดนานกว่า 8 ชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันจะรู้สึกเหมือนว่าถ้าคนที่ไม่คุ้นชินกับการดมเนื้อไม้หรือว่า ไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนที่กลิ่นบางๆเนี่ยอาจจะไม่ได้กลิ่นเลยก็ได้นะครับใน 3 ชั่วโมงไปแล้วนะ จึงกลายเป็นว่าอาจจะมีบางคนรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยไม่ทนเพราะว่า 3 ชั่วโมงกลิ่นหมดกับบางคนซึ่งมีสัมผัสที่ได้กลิ่นมากกว่านั้นน่ะจะรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นไม้เย็นๆซึ่งติดผิวไปนานกว่า 8 ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ให้คะแนนค่อนข้างยากก็เลยให้คะแนนอยู่ที่ 3.5 ดาวบวก 0.5 เป็น 4 ดาวนะครับคือผมเน้นที่ว่าผมรู้สึกได้ว่ามันมีกลิ่นอยู่บนผิวอ่ะ ซึ่งถ้าดมแบบเนี้ยผมจะรู้สึกได้ว่ามันมีกลิ่นไม้นวลๆอยู่บนผิวนะครับแต่ถ้าถามว่ามีกลิ่นอื่นไหมนอกจากกลิ่นไม้ไม่มีนะครับตรงประมาณ 3-4 ชั่วโมงไปแล้วกลิ่นจะออกเป็นไม้แบบจืดๆเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยไอเย็นๆเท่านั้นนะแต่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงกลิ่นจะแอบมีอมหวานนิดนึงมีความเขียวของตัว petitgrain และใบไม้ green note อะไรอย่างเงี้ย นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้กลิ่นตรงประมาณชั่วโมงที่ 2 ที่3เนี่ย work อยู่นะ แต่ 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ยผมถือว่าเหมือนทาแป้งเย็นแล้วกันครับ คือไม่ค่อยมีผลอะไรกับกลิ่นสักเท่าไหร่นะ ราคานะครับ 100 ml นะครับ จะขายอยู่ที่ประมาณ 2,200 บาทถึง 3,200 บาทนะครับ เป็นราคาที่ search หาได้นะตัวนี้นะ ก็เป็นราคาที่ไม่ค่อยแพงนะ แต่ถามว่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยจะหาได้หรือเปล่า อันนี้น่าจะหายากหน่อยเพราะว่าค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ายังผลิตอยู่หรือเปล่า แต่ก็เห็นมาอยู่เรื่อยๆนะตัวนี้ครับ ก็ยังหาลองได้อยู่นะสำหรับขนาดทดลองนะครับ ผมก็จะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ กลิ่นนี้แนะนำไหมผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าชอบกลิ่นแนว Creed Millesime Imperial หรือว่า Creed Silver Mountain Water เนี่ย ตัวนี้เป็นกลิ่นในแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถใช้แทนกันได้นะในบางขณะ เพราะว่าเขาค่อนข้างคล้ายกันมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆ แล้วอยากจะใช้ให้มันคงทนหน่อย ผมแนะนำว่าถ้าจะได้ราคาย่อมเยาแบบนี้นะครับ ลองไปดูนะครับ ตัว Club de Nuit Milestone ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนั้นกลิ่นจะออกไปในทาง Millesime Imperial ซึ่งเหมือนมากๆ ออกไปในทาง fruity ที่ออกแบบว่ามีความเขียวเบาๆ มีความ fruity ที่มีความผิวมันนิดหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ถ้าอยากจะให้ไปในทางกลิ่นของตัว Silver Mountain Water เลย แต่อยากได้ราคาย่อมเยาแล้วไม่อยากใช้ตัวนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่ทนเนี่ย ก็แนะนำให้ลองไปดูที่ Club de Nuit Sillage EDP นะครับของ Armaf นะตัวนี้เนี่ยทนกว่านะครับ ก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมงอยู่ได้เลยทีเดียวนะ เป็นอะไรที่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปตามหาตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าตามหาได้แล้วชอบกลิ่นสไตล์ที่แบบออกหวานนิดๆ มีความซ่าขิงเบาๆในตอนเปิดนะตัวนี้ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมเหมือนกัน แต่ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนแทนกันได้ครับ ก็เลย รู้สึกว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันครับ อันนี้นี่แนะนำว่าให้ไปลองดูก่อน แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็สามารถหาอย่างที่บอกแหละเอาตัวอื่นแทนได้นะครับ ตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 212 Men ที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ใครเคยใช้อยู่หรือว่าใช้อยู่นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ และอย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถติดตามกันได้นะครับ ผ่านทาง Facebook และ Instagram @inscentsth นะครับ หรือว่าจะขอให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย
Someone's gonna love me right.